สวัสดีค่ะ นี่เอารถมาเช็คอีกแล้ว <coughs> อู้เพลงอ่ะ ทำอะไร
เกือบเต็มหม้อเลยเนาะ
ฮะ
เต็มหม้อเลยเนาะ
อะไรนะ
เต็มหม้อเลยว่ะ
อะไรเต็มเมา
น้ำมันเครื่องนะอยู่ในกล่องนะ
อ๋อนี่ในกรงนะ
อืม อยู่เลย
เจอดอกมากมา สู่กันบัดนี้
โทรศัพท์
หรอ ถึงไหนละ
อัจจารบี เสร็จแล้วนะคะแม่ลูก อู้ทำไม
มาเรื่อยๆจนเจออนามัยบึงเจริญ ใช่ลานมันอยู่ขวามือแล้วเลี้ยวซอยนั่นแหละ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
ไอ้แม่อยู่บ้านไหมนี่
อะไร อยู่
ไอ้ แล้วก็พอเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บจะเจอเขียนว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านสะหมู่สิบสอง
ลงจอดตรงนั้นแหละ
จอดตรงนั้นแหละ หมู่สิบสอง อนามัยบึงเจริญนะ บึงเจริญมาจากตรงกรมทางตรงนั้นนะประมาณเจ็ดโลได้
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนออกเดินทางนะคะ
อืมเจ็ดโลปุ๊บ
ครบแล้ว
อนามัยจะอยู่ซ้ายมือ ใช่
ได้เวลาเปลี่ยน
อนามัยอยู่ซ้ายมือแล้วก็มันจะเป็นห้องกระจกดอกใหญ่ๆดอกตรงนั้นน่ะมันจะมีร้านร้านค้าแล้วร้านมันจะอยู่ขวามืออยู่ตรงข้ามกับซอยนั่นแหละ แล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บมันจะเจอไอ้เขา ทำไอ้แผ่นปูนอ่ะ เลยจากแผ่นปูนไปปุ๊บก็เตลิดนิดหน่อยก็ซ้ายมือก็บ้านบ้านแม่อยู่ตรงนั้นแหละ ครับครับครับ
โอ้ย หยุดแม่หยุดแม่
ยัง
โอน
อ้าว
แกะไม่เจ็บเลย ลวกมือ
กินข้าวอเล็ก กินข้าวก่อนไป
เติมเลยวะแก
ฮะ
เติมเลยวะ
เติมได้ยัง
เติมเลย
เติมอะไร
น้ำมันเครื่อง มันจะมาโรฉันทำไม
เออ
ของมันแค่เกี่ยวนี่ ของมันไม่เกี่ยวกันนะลูกพี่
เออ
หมดกี่บาทนี่
สี่พัน เฉพาะน้ำมันเครื่องสี่พัน เฮ้ยสี่กะลอนถูกไหมวะ
เอาปกติมันจะเป็นถังใหญ่ไม่ใช่บอก
ไม่มีของเชลไม่มี
อ๋อ
ผมอยากบอกเชลว่า การุณาทำกะลอนยี่สิบลิตรมาขายหน่อยครับสิบแปดลิตรมาขายหน่อยครับ
เออ
อยากจะบอกเชลนะของบริษัทเชลนะ ยี่ กล้วยมีไหมที่หลา
ฮะ
กล้วย
เออกระลอนห้าลิตรไปเทหกนะ
เออกูอยากหกอยู่
สามชาครับ ยกหัว
ทำดีๆคนไม่จำไง
คนจะทำเร็วคนจำดีนัก
ทำไอก็ไม่เคยถูกหรอก
ไออยู่คอนั่นถอดมาเสียไปจำ
กี่ลิตรนะ ยี่แปด สี่เจ็ดยี่แปด
อะไรสี่เจ็ดยี่แปด ฮะ อะไรนี่
สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่
<laughs> สี่หนึ่ง <laughs> เจ็ดหยัง
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
เมตรตรงนี้
<laughs>
ฮะ อะไรนะ
เจ็ดสี่
เออเจ็ดสี่ยี่แปดถูกแล้ว
เมนบอ
<laughs> เอาเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
โอ้ยกูโง่โง่ดิอ่ะฮานี่
<laughs> อี ยังมีอันเล็กๆมาอีก ห่วยโยนคนค้นถึง
เอารถมา
ถอด
อ๋อ คนจำเจ้าไ
หกเด้อ
เอ๊ะจะพูดทำไมล่ะ
เอา เอา ปานเพิ่นฝีมือเด้เมืองพู้นน่ะ <laughs> หยดใส่หัวพี่อาเด้อ ครบรอบเร็วมากเลยอะ
โอ้
<laughs>
ใต้สองเที่ยว
สาม
เคยสามบ่ ใต้สองเที่ยวก็ถึงรอบแล้วหมื่นโล เที่ยวละสามพัน หกพันสามรอบ เอาอันนั้นมาอ่านให้หน่อยวะ
อะไร
นั่นแหละมันเสร็จแล้วไม่ใช่นี่
ไปแล้ว เหลืออยู่สามคนนี้เองขาดมั้ย ขาดที่อ่านไปแล้วปะ
อะไรนะ
ขาดที่อ่านไปแล้ว
อัดหมดแล้วเหลือแค่นี่แหละล้อหน้าแหละแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องก็พวดยาวไปแล้วเนี่ย กาดนอกแค่ปากซอยนี่
อืม
เจ๊บอกว่า วันหนึ่งคืนหนึ่งนะเออ
ขาไปนำบ่
ไปทำไมจะก็นอนอยู่บ้านสบายใจแล้ว
เอามาตัวนั้นมา
นอนเล่นแต่โทรศัพท์นะ
เอาอย่าง
ใช่ไหม
อันว่าแต่คนอื่นเนี่ยบ่เบิ่งเจ้าของอะนะ เอาอย่าง
นี่เลย
ป้าเป็นเนี่ย
ก็ได้ไปขี่เสร็จก็มานอนกอดที่บ้านหรอ
เอ้า
ขึ้นมาทำไมว่าเขา เดี๋ยวเขานอนความนา
<laughs> เอา
เอามาอีก
สี่อันเหรอ โอ้ย ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าเนี่ย เพลง รอบนี้เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องอาจจะระบีแค่นั้นบอ ฮะ
กองโซล่าเพิ่งเปลี่ยน
ฮะ
กองโซล่าเพิ่งเปลี่ยน
กองโซล่ายังไม่เปลี่ยน
ยังเพิ่งเปลี่ยนเลย
กำลังเปลี่ยนใช่ไหมเพิ่งเปลี่ยนไป
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
รอบหน้าเขาเปลี่ยน
รีบรีบ
เสียดายเพิ่งเปลี่ยน
รอบนี้รีบนะคะ
ยังวิ่งยังไม่คุ้มเลย
ไปเอาทรายสองเที่ยว
อืม
แล้วก็ลงใต้ค่ะเจ๊โทรมาจองแล้ว สั่งแล้วสั่งอีก
ไม่ใช่โทรมาจองหรอกเรานี่แหละเป็นคนโทรบอก
พรุ่งนี้พร้อมนะ
มีให้เลือกอยู่สองช้อย มีชุมพรกับหาดใหญ่เอ้ยมีชุมพรกับด่านนอกก็เลยเลือกด่านนอก ด่านนอกยาวกว่า
โอ้แต่กระลอนใส่น้ำมันแล้ว หายากอยู่
อืมเดี๋ยวโยนมั่ว
เอารอบก่อนตั้งห้าอัน
โอ้ยผมนำมาเก็บของเก่าแล้วเอาของเก่าไปหมด
ขายบ่
ดูเอง ไม่เห็นกระลอนอยู่เนี่ย
เนี่ยแกไม่หาเก็บเศษเหล็กไปขายด้วยกำลังแพงอยู่
ใส่ลังไว้ แล้วหายาก
ว่าน้องนั้นมีเมียแล้ว
อ๋อนั่นมีผัวแล้ ว
ยี่สิบเจ็ดลิตรครับ
งานทำงานนี่จ๋าเลยสนุกอยู่คนเดียวเลย
โอ้ยี่สิบแปด
ฮะ
งานทำงานจ๋าสนุกอยู่คนเดียวเลย
อุ้มเหล่าทหารแรงเกิน
ยี่สิบแปดนี่ยังไม่เข้ากรงนะ แต่เติมแค่นี้แหละขาดได้แต่อย่าเกิน
สองลังกับอีกกลมหนึ่งเนาะ
ถ้าเกินถ้าเกิน
กินไม่กี่คนอ่ะ
ถ้าเกินมันมันจะพ่นออก รถมันจะวิ่งไม่ออก ถ้าเกินนิดหนึ่งไม่เป็นไร
จะได้กี่ไม่ไปด้วย
อย่างอย่างสมมติขีดนี่เกินนิดเดียว
ฝนตกบ่
ของครึ่งหนึ่งเราค่อยเติมทีหลัง
ตก ตกแป๊บเดียว ตกพอชุ่มฉ่ำนี่แหละ
วิ่งไปก่อน แต่ถ้าพอมันเกินอ่ะมันพ่นออก
เสร็จแล้วเรียบร้อย
มันสำลักเหมือน
พร้อมเดินทางแล้ว
เหมือนเรากินน้ำอย่างนั้นแหละ
อุ้ย
เก่งหรือเปล่า
เหมือนเราสำลักอย่างนั้นแหละ
เก่งเป็นหัวเมีย
มันสิเปื้อนนะนะ ทำท่าคือดอกขี้เดียด <laughs> ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย